ค่ะ เฮ้ย สายวิ่งไหมสายวิ่งไหมอยู่ อะไรวะกบอยู่เฉยๆมันก็ กัดเหรอเอ้า แล้วโอ๊ย โอ๊ย แล้ววันนี้นะคะเราจะมาตามหาปลาช่อนในป่ากันบ้างนะคะทุกคนคะข้างหลังเมข้างหลังเม หมายสวยมากขอเกริ่นก่อนนะคะว่าหมายที่เมยืนเนี่ยมันอยู่หลังบ้านเมเลยค่ะทุกคนพอมองออกจากหน้าต่างเนี่ยก็คือเห็นเลยแล้วเมย์ก็จะ มองทุกวันรอนะคะรอเวลาว่าเมื่อไหร่น้ำมันจะลดสักทีเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะคือเวลาฝนตกอะน้ำตรงเนี้ย พื้นที่ ตรงข้างหลังเมย์อะคือมันจะเต็มเลยมันตกไม่ได้แล้วมันรกมากตอนเนี้ยน้ำมันเริ่มลดลงไปแล้วมันมีที่เดิน ให้เดินเข้าไปตีแต่ว่าไอ้ช่วงโซนที่น้ำลดลงไปอะ มันด้านไปอยู่ในเขตบ้านเขา ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยๆตีเนียน ค่อยๆขยับขยับไปเขาไม่รู้หรอก ไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่บ้านเปล่า อุ้ย ที่ยืนดีๆมีไม่ยืนมียืนอะไรตรงนี้เนี่ย ปะโถ ไปไปไป ตรงเนี้ยช่วงที่แบบว่าฝนตกหนักๆอ่ะ คือตรงนี้มันท่วมหมดเลยโหแต่ขยะเยอะไว้หน่อยไม่รู้ใครเอามาทิ้งเนี่ย แต่ไม่ใช่บ้านเมทิ้งนะ นี่ ก็จะมีแบบ โอ้ยแต่เนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นเราต้องเดินข้ามไปหรือไม่ก็ต้องเดินช่องนี้หลายคนถามว่า มีคลิปพวกหน้าดินอะไรไหมนะคะก็เดี๋ยวน่าจะเป็นโปรเจกต์หน้าหรือ EP หน้านะคะเพราะว่าเหยื่อตัวใหม่ของเมย์เร็วๆนี้กำลังจะออกแต่มันยังไม่เสร็จไง ช่วงนี้ปลาช่อนหูกำลังดุเดือด เราก็ต้องมาหาตกปลาช่อนกันก่อนนะคะทุกคน เราจะต้องเดินเข้าไปในที่รกร้าง ตายตายเอา หลายคนถามว่า เมมี่มีทีมงานไหม บางทีก็มี บางทีก็ไม่มีนะคะทุกคนดูสิ เมย์จะต้อง <laughs> ถ่ายเองค่ะตกเองถ่ายเองนะคะทุกคนคะ อุ้ย ตายแล้ว โอ้กล่องฉัน เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนเลยที่ว่างๆนี้ เฮ้ยกัดแล้วอะ อะไรวะ โอ้ย เสียงปลากัดเหรอ หยอดเข้าไปย้ำเยอะๆย้ำเยอะๆอุ้ยกัดกัด อุ้ยโอ้โหปล่อยก่อน มันกัดอ่ะ แต่มันปล่อยก่อนอ่ะ กัดจุบจับจุบจับจุบจับเลยอ่ะ สองอยู่ไหมโอ้โห ทุกคน
ตกปลา
ค่ะ
<laughs>
ตกทำคลิปค่ะมันกัดอยู่แต่ยังกัดไม่โดน มีคุณลุงมาถาม ท่าทางใจดีอยู่ค่ะไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าบ้านหนูอยู่ฝั่งนู้น
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อข้ามไม่ได้แล้วนี่หว่า
ใช่ข้ามได้อยู่ตอนแรกน้ำท่วมมันข้ามไม่ได้คุณลุงกินปลาไหม
ฮะ
เดี๋ยวถ้าตกได้หนูเอาปลามาให้ <laughs> ปลาช่อน
นี่ปลามันก็จะมัน จะกินหรือเปล่ามันแหนมันเยอะไม่ค่อยกินแล้วมันอิ่มแหน
ฝั่งนู้นตกได้ปะคะลุง
ใช่มันก็เป็นบ่
อ๋อ
อลึกกันนะ
ลึกใช่ไหมคะแต่ว่ามันน่าจะกัดอยู่ริมๆอยู่อะ
มิดหัว
โอ้เนี่ยมันกัดตุบตับตุบตับหลายทีวัดไม่ติด เฮ้ย อย่านะอย่าลง <laughs> ตาย หมายแตก มาหน่อยโอ้โหร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหทำไรอะ อย่าบอกนะว่าเองนั่งขี้อะ เรื่องจริงปะเนี่ย <laughs> อ้าวหายร้อนยังเจ้าของบ้านนะ ขอตกปลาหน่อยนะ บ่อนู้นอะบ่อนู้นอะบ่อฝั่งนู้นอะได้ไหม เออตกไปเลยเออโอเค thank you ตอนนี้นะคะเมย์เข้ามาในเขตบ้านเขาแล้ว <laughs> เราขออนุญาตเขาแล้วเขาอนุญาตใช่ไหม ดูดิไล่ตามเป็นทางมันพืชเลยอะ ตัวเล็กเหรอ เฮ้ย สายวิ่งไหมสายวิ่งไหมอยู่ อยู่ อยู่ อยู่แล้วทุกคน กำลังจะเอาขึ้นนะมันหลุด โอ้ย โอ้ โห มันมีตัวใหญ่อะ เจ้าของบ้านว่าจะได้กินปลาแล้วอดเลย เอาใหม่เอาใหม่บ่อนี้ปลาเยอะมากทุกคน โอ้มันเหมือนแบบ มันกัดย้อนวิ่งย้อนสายมาแล้วเหมือนมันวัดสายไม่เต็มที่อ่ะ จะเอาขึ้นอีกแล้วอ่ะ วิกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วทุกคนสายวิ่งมา วิ่ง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  โอ้ยปล่อยไปก่อนนะ เมื่อกี้สายวิ่งแล้วนะ โอ้ยเมมี่อะไรของเมมี่เนี่ย ไม่ กัดแล้ว ส่งยังอยู่ไหมสายอยู่ไหมวิ่งไหม วิ่งกอสายตึง โอ้ย โอ้ยมาแล้วว่าทุกคนได้แล้ว ว้าวเป็นไงล่ะทุกคน ได้ตัวจนได้โอ้โหแต่ว่า ไซส์มันก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ไอตัวที่หลุดไปตัวแรกอะไซส์ดีกว่านี้ค่ะทุกคนเสียดายมากเลยอะ อุ้ยตัวนี้กลืนเลยกบยางแก้คันสีชมพูอันนี้ตัวใหญ่เลยนะเพราะว่า กบยางตัวเล็กเมหมดแล้วคือแบบว่าส่งสายนานมากค่ะทุกคนก็คือ ส่งจนแบบว่าสายมันวิ่งอะแล้วเราก็ค่อยๆกรอกลับมากรอกลับมาจนมันตึงจริงๆแล้วเราก็ค่อยวัดสวนเลยอะไม่งั้นอะถึงจะอยู่ นี่ เป็นไงล่ะเจ้าของบ้านบอกว่า ปลามันไม่กินหรอกปลาช่อนน่ะมันอิ่มแหนเขาว่างั้นน่ะ
แหนมันเยอะไม่ค่อยกินแล้วมันอิ่มแหน
นี่เดี๋ยวเอาปลาไปโชว์เขาเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนโอ้หมายงามจัด งามแงะงามแงะมากแต่ถ้ามันกินแล้วเราจะเอาขึ้นยังไงนี่แหละ เสี่ยงเสี่ยงอยากได้ตัวก็ต้องเสี่ยงสิ ใช่ไหม เอ๊ะ อะไรวะ กัดข้างหน้านี่ เฮ้ยกัดแล้วอะ อะไรวะกบอยู่เฉยๆมันก็ กัดเหรอเอ้า กัดเหรอเอ้า ได้เฉย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ งงมากเลยมันกัดกบ action ที่ไม่ได้กรอนะคะทุกคน เมย์กำลังจะ ซูมกล้องเข้าไงเมื่อกี้เพราะมันกัดอยู่ข้างหน้ากลัวจะไม่เห็นช็อตกัดไง เมย์ <coughs> ก็เลยไม่ได้กอกลับมา ปรากฏว่ามันตามมากัดอ่ะกบมันอยู่เฉยๆลอยนิ่งๆอ่ะเมื่อกี้ เมย์ก็เลยว่าเอ้ากินแล้วเหรอเมย์ก็เลยแบบส่งสายอัตโนมัติอ่ะแล้วมันก็แบบ วัดขึ้นมาเลยอ่ะ เฮ้ยตอนแรกเมย์หวังผลตรงนู้น หมายไกลๆตรงนู้นที่เมย์จะตีเข้าไปอ่ะ โอ้โห กบยางแก้คันไม่กรอก็กัดค่ะทุกคน คือไม่รู้จะอธิบายยังไงอะทุกคน คือมันต้องเทพระดับไหนอะคือไม่กอกบมันก็กัด นี่เราเดินเฉิดฉายอยู่ในบ้านของเขานะคะเหมือนว่าเป็นบ้านของตัวเองเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่กัดหรอก เนี่ยยังปากดีอีกนะมาขอเขาตกยังปากดีอีกเหมือนไง กบยางแก้คันสีส้ม ไม่กรอก็กัดค่ะ อ้าว อากาศร้อนมาก ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะคะ ดูดิตกปลาช่อนตอนเที่ยงร้อนมาก เหนื่อยแค่ปลาช่อนสองตัวนี่คือหมดแรงเลยอะ แต่ว่าจริงๆหมายแบบนี้มันสามารถตกได้ทั้งวันนะ หมายแหนอะ นี่ค่ะ พอได้อยู่แต่ตัวแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวตกอีกค่ะมันน่าจะกัดอีกหลายตัวมันก็หลุดไปหลายตัว
ใช้เบ็ดอะไรใช้เบ็ด เหยื่อปลอม
ใช้อ่ะเป็นกบยางค่ะ
อืม
กัดดีอยู่นะคะบ่อนู้นอ่ะบ่อนี้ก็กัดไปตัว
บ่อโน้นปลาเลี้ยง บ่อนี้ก็ปลาเลี้ยง
เอาเหรอคะปล่อยไว้เหรอคะ
ปล่อยไว้
อ๋อ
แต่ปลาช่อนไม่ได้ปล่อยแล้วปลาช่อนธรรมชาติ
มันเข้ามาเองเนาะมันก็ว่ายๆอยู่แถวนี้
ก็ตอนน้ำท่วมมัน
ค่ะ อ๋อเลี้ยงปลาเลยคะ
ปลาดุกปลาหมอไอ้ใบใหญ่ๆอะ
อ๋อเลี้ยงปลาดุกปลาหมอปลาดุกรัสเซียใช่ไหม
ปลาดุกรัสเซียปลาหมอ
เห็นมันขึ้นตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ปลาสวายแล้วก็ปลา อะไรล่ะ ปลานิล
กบขาดติดกิ่งไม้ไปแล้ว เรียบร้อย เหลือตัวสุดท้าย คือไอ้ตัวสีชมพูที่ติดปากปลาไปอ่ะ เมย์ก็ให้พี่เขาไปแล้วนะคะ พี่เจ้าของบ้าน เพราะว่าเขาบอกเขาอยากได้เหยื่อ เขาบอกว่าตกที่บ้านเขาเนี่ย ก็ไม่กินนะคะ ก็คือเขาตกไม่เคยได้สักตัวเลย เมย์ก็เลยให้เขาไปลองใช้ดู แต่ ของเมย์เหลือตัวสีส้มตัวสุดท้าย วันนี้นะคะกับการตกปลาช่อนหมายหลังบ้านเมย์เอง โอ้จริงๆเนี่ยเมย์ว่าปลามันมีค่อนข้างเยอะนะปลาช่อนน่ะ แต่ว่ามัน ไม่ได้ออกมากัดแบบ ง่ายขนาดที่ว่าแบบโหยกัดทุกไม้อะไรขนาดนั้นนะเนื่องจากว่าในบ่อเมย์สังเกตดูว่ามีทั้งปลาสลิดไอ้ตัวเล็กๆอ่ะแล้วก็ พี่เขาบอกว่าเขาเลี้ยงพวกปลาดุกปลาสวายปลานิลปลาหมอปลาอะไรเงี้ย เต็มบ่อเลย เห็นมันขึ้นปุกปักปุกปักบางทีมันก็ไม่ใช่ปลาช่อนนะมันจะเป็นปลาดุกอะไรประมาณเนี้ย จริงๆอ่ะหมายแบบเนี้ยที่มันมีปลาเยอะๆแล้วมันมีลูกปลาให้มันกินเยอะๆเนี่ย โอกาสที่จะออกมากัดเนี่ยมันไม่ได้ถี่มากคือมันไม่ได้ง่ายอ่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย